บอกเผื่อทีรุ่นเราทำเป็นแล้วนะคะ ในวันข้างหน้าถ้าวิดีโอป้าเทียนยังอยู่รุ่นใหม่ ได้เปิดย้อนมาดูก็จะได้เข้าใจ สวยเลยใกล้จะได้เก็บละ สวัสดีค่ะ เกษตรยามว่าง by ป้าเทียนค่ะ วันนี้ป้าเทียนจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาขุดหน่อกล้วยกันนะคะ มาดูวิธีเลือกหน่อกล้วยไปปลูกกันนะคะ ข้างหลังนี่เองค่ะ อันนี้นะคะ ปลายปลายฝนอย่างนี้ก็ดีค่ะ ปลูกกล้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องรดน้ำบ่อย ปลูกไปสักพักรากกล้วยก็จะติดนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะเลือกกล้วยไปปลูกนะคะ อ่าเพื่อนๆก็เนี่ยค่ะ กล้วยแบบนี้ก็จะเป็นใบดาบอย่างนี้นะคะ อันนี้เอาไปปลูกก็ดีเหมือนกันค่ะ ดีมากเลยล่ะ เพราะว่าเวลาที่เราไปปลูกนะคะ กล้วยเขาก็พร้อมที่จะมีใบจริงเนี่ยค่ะ ใบพันๆอย่างเงี้ย อันนี้ใบดาบ ต้นเขาจะสมบูรณ์งอกงามดีเลยนะคะ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะเพื่อนๆนะคะ มีใบจริง แต่ถ้าแบบนี้ถ้าเราเอาไปปลูกนะคะ เวลาที่เพื่อนๆปลูกไปเสร็จนะคะ ขุดหน่อตัวนี้ไป แล้วก็ สูงขึ้นมาสักห้าสิบเซนนะคะ เฉือนตัวนี้ทิ้งนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ เฉือนทิ้งนะคะ เพื่อว่าให้เขาสร้างลำต้นใหม่นะคะ แต่ถ้าเป็นใบดาบแบบนี้เพื่อนๆสามารถที่จะเอาหน่อไปปลูกได้เลยนะคะ อย่างเงี้ยเราไม่ต้องเฉือนลำต้นใหม่ก็ได้ เพราะว่า ต้นเขาเป็นลักษณะต้นที่พร้อมเจริญเติบโตดีค่ะ แบบเนี้ย พุ่งไวดีนะคะ กล้วยใบดาบ ถ้าสมมติว่าจะขุดกล้วยไปปลูกนะคะเพื่อนๆ อันนี้ค่ะ อันนี้คือกล้วยต้นแม่ที่เราตัด เครือไปบ่มแล้วนะคะ ในในกอเนี่ยถ้าเราตัดเครือไปบ่มเสร็จปั๊บนะคะ เราก็สามารถที่จะมาขุด ลูกๆเข้าไปได้นะคะ ขุดหน่อลูกแบบเนี้ยเอาไปปลูกได้เลยนะคะ กล้วยหอมทองค่ะ เครือเอ่อกอนี้ของป้าเทียนนะคะ ก็ให้ผลผลิตมาได้หลายเครือแล้วค่ะ ปีนี้ฝนดีนะคะป้าเทียนก็เลยว่าจะขุดขยายพันธุ์ซะหน่อยนะคะ ถ้าสมมติว่ากล้วยกำลังตกเครืออยู่ยังไม่ได้ตัดไปบ่มเพื่อนๆอย่ารีบขุดนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้กล้วยต้นนั้นนะคะชะงัก ต้นนี้นะคะ ใบ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆมาดูอันนี้ก็ได้นะเนี่ยนี่ก็สวยเพราะว่าหน่อเขาจะอวบสะโพก สะโพกกล้วยนะกล้วยต้นอวบดีเลยล่ะ อันนี้ได้หมดเลยกี่หน่อเนี่ยหนึ่งสอง สามได้สามหน่อเลย อันนี้ป้าเทียนจะเอาไว้เป็นต้นแม่ที่จะให้ออกลูกในรุ่นต่อไปนะคะ ส่วนตัวนี้มันผอม แบบนี้แบบนี้ป้าเทียนไม่เอานะ เนี่ยค่ะ อันเนี้ย เพราะว่าต้นเขาจะเล็กผอมเห็นไหมคะ แบบนี้ป้าเทียนก็ไม่เอา เพราะว่า เล็กเกิน อันนี้ก็ยังไม่ได้ จริงๆมันมีรอยนะเพื่อนๆสังเกตไหม ตอนที่ต้นแม่เขากำลังตกเครือ ตัวนี้มันแทงหน่อออกมาป้าเทียนก็มาปาดหน่อเห็นไหมคะรอยปาด แต่ว่าก็คือ เราไม่ได้ปาดสม่ำเสมอเนาะ จริงๆมันก็ต้องปาดทุกสิบห้าวันปาดครั้งหนึ่งถ้าสมมติเราสิบห้าวันแรกเราปาดเฉียงมาครั้งนี้ใช่ไหมคะ ครั้งต่อไปหน่อขึ้นมาอีกอ่ะเราก็ต้องปาดสลับกันนะคะสลับทางกันครั้งแรกปาดแบบนี้อีกสิบห้าวันต่อมาเราก็เราก็ปาดให้มันไขว้กันนะคะเขาเรียกอะไร ให้ให้แผลมันอยู่คนละทางเนาะปาดฝั่งนี้แล้วก็ แล้วก็ปาดฝั่งนี้ เนี่ยค่ะอันนี้ยังเนาะป้าเทียนจะเอาไว้ก่อนนะคะ กอนี้ก็ได้ต้นหน่อประมาณ หนึ่ง สอง สามป้าเทียนจะแยกได้สามหน่อนะคะ สามหน่อเสร็จแล้วก็จะเอาอันเนี้ยต้นนี้เนาะไว้เป็น ไว้เป็นต้นแม่ที่จะออกเครือต่อไป นะคะแล้วก็จะเลี้ยงต้นนี้มาให้โตนะคะ หลายคน ก็อาจจะขุดหน่อเก่งเนาะขุดกล้วยก็ คาดว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะขุดเก่งขุดกันเป็นอยู่แล้วล่ะเนาะแต่ป้าเทียนก็เผื่อไว้ บอกเผื่อทีเออ รุ่นเราทำเป็นแล้วนะคะในวันข้างหน้าถ้าวิดีโอป้าเทียนยังอยู่คนรุ่นใหม่ ได้เปิดย้อนมาดูก็จะได้เข้าใจเนาะเพราะว่ามันก็มีทั้งคนรู้และคนไม่รู้นะคะส่วนใครที่รู้แล้วป้าเทียนก็ขออภัยเนาะ ทำเผื่อทิ้งไว้เผื่อให้ รุ่น ลูกๆหลานๆเราเข้ามาดูเนาะก็จะได้เห็นว่า ขุดยังไงนะคะสำหรับวิธีเลือกหน่อกล้วยนะคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ